ช้าวันสดใส ไปหาอะไรกินดีกว่าเว้ย เอาอะไรกินดี ต้องมีคนบ้าเข้ามาในบ้านกูแน่ๆ แต่ก่อนอื่นเราก็ต้องหาอะไรกินก่อนนะ มาดูกันว่าเราจะกินอะไรดี โอเค พวกเรามากินตะกร้ากันดีกว่า ไม่ใช่สิ เราต้องมีอาหาร ไปหาอะไรกินที่ซูเปอร์มาร์เก็ตดีกว่า โอเค ตอนนี้เราก็อยู่ในโซนอาหารแล้ว มาเลือกอาหารกันเลย ขอกินอันนี้แล้วกัน โอเค โอเค ตอนนี้เราได้อาหารกันแล้ว แล้วไอ้โจรนั่นมันอยู่ไหนวะ ลองขึ้นไปที่ชั้น 2 ก่อนแล้วกันนะ เฮ้ย นี่มึงทำอะไร นี่มึงงัดบ้านกูเหรอ มึงงัดบ้านกูเหรอ ที่บ้านกูนะเว้ย มึงงัดบ้านกูเหรอ ใช่แล้ว ตอนนี้กูงัดบ้านมึงเอง มึงกล้างัดบ้านกูขนาดนี้เลยเหรอ ใช่แล้ว แล้วมันจะทำไงวะ มึงจะทำยังไงวะ กูงัดบ้านมึงอะ โอ้ กูขอโทษจริงๆ กูขอร้องละ โยนกูลงไป โอเค งั้นก็รอหน่อยนะ เพราะว่า แค่นี้ก็ไม่มีใครงัดบ้านแล้ว ไอ้รูปทรงนี้มันดูเหมือนกับ รีสปอนใหม่นี่มันก็ดีเหมือนกันเนี่ย โอเค มาแดกค่ะ นี่น่าจะเป็นที่ที่ฉันอยู่มาตั้งแต่แรกนะเนี่ย อยากรู้จังว่าในนี้มีอะไรบ้าง แต่ดูเหมือนจะมีใครอยู่ด้านหลังกูนะ เอ้ย มึงอ่ะ มึงไม้กูงัดดิ เฮ้ย มึงยังไม่ตายอีกเหรอ ฮะ มึงยังไม่ตายอีกเหรอ พอดีกูเป็นร่างโคลน เมื่อกี้ร่างโคลนกูเอง กูไปงัดบ้านมึงว่ะ เฮ้ย มึงกล้างัดบ้านกูขนาดนี้เลยเหรอ ถ้ามึงจะปากูเหมือนไอ้ร่างโคลนที่กูได้สร้างไปเมื่อกี้ แล้วก็กูบอกเลยกูใส่เจ็ตแพ็ค ดังนั้นมึงฆ่ากูไม่ได้ เอ้ย ใครจอยเกมมาวะ งั้นเดี๋ยวแป๊บนึงละกัน ขอตัดวิดีโอเพียงตะนี้